ผู้ใหญ่ใจดีครับมา นะครับไหว้ครู
คู่มวยต่อไปนะครับตรงนี้เตรียมตัวให้เรียบร้อยนะครับ
เพชรเดช ชาญชัยมวยไทยยิมกับเพชรมณีทีเด็ดมวยไทย
ด้านหน้าไว้
แม่ฮ่องสอนกับเชียงราย
เอาไปจ้าไปด้วย
ขอเวลาเป็นคู่ที่สามนะครับขออนุญาตสวัสดีครับนะครับ โอกาสขึ้นครับ
ไปแล้วอะไรเลย
โอ้ยที่เป็นไทยสับครับแต่การเป็น35 กิโลกรัมครับ มาแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วครับ เชิญมานั่งรอกัน ก็คือพิธีได้เลยนะครับโครงการครับสมาคมเชียงรายนะครับอำเภอเมืองพานนะครับจากจังหวัดเชียงรายนะครับ ทางนักกีฬาครับผู้มาที่พร้อมแล้ว มานั่งรอได้เลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ในวันนี้นะครับ ผู้มวยไหนนะครับหรือว่านักมวยคนใดนะครับว่าให้ครูได้สวยนะครับเรามีถ้วยเกียรติยศนะครับมอบให้นะครับ คู่มวยไหนครับชกไม่ได้ ความสะใจเข้ามาทำงานครับเรามีอัดฉีดนะครับพร้อมกับถ้วยรางวัลนะครับมอบเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับนักมวยนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้กับนักมวยทุกท่านได้รับทราบด้วยครับจากทีมงานโปรโมเตอร์ครับท่านรอง ประมาณครับแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ของทิศภาษาครับ
ก็คู่ที่สองนะครับเพชรเดชชาญชัยมวยไทยยิมจากแม่ฮ่องสอน กับเพชรมณีทีเด็ดมวยไทย จากเชียงรายนะครับฝ่ายน้ำเงิน อย่างไรกับแม่ฮ่องสอน เดินทางมาไกลนะครับ ไหวครูเสร็จแล้วเพชรเดช ชาติไทยมวยไทยหญิงแม่ฮ่องสอน ไหวครูเสร็จแล้วพบกรรมการกลางเวทีครับ
โอ้ยบอก ชื่อว่าแม่โอ้ เนาะ โอ้ ไปดูติดต่อเขาเหรอ ไปดูติดต่อเขาไหนไปไหน
มงคลนะครับ ฝ่ายแดงนี่แม่ฮ่องสอนน้ำเงินเชียงราย มายกที่หนึ่งของมวยคู่ที่สอง แดงเพชรเดชน้ำเงินเพชรมณียกที่หนึ่งเอ้า ยิบ เพชรมณี เพชรเหมือนกันใครจะเพชรกว่ากันบ้างเพชรมณีกับเพชรเดช เอา ขยับเพชรมณี ทีบต่อยขวาซ้าย มา เพชรมณีขยับเข้าหาแล้ว ขยับขยับ มวยนะครับจากอุตรดิตถ์ สมศักดิ์ปีวัฒน์อีกเพชรมณีต่อยขวา เสียบซ้ายทันที มาหาเดียวเฮ้ยเสียบเฮ้ยยา มาแข้งขวาเพชรมณีเอาแล้ว มาแล้วมา ใครจะโดนของใคร ขยับขยับ เพชรเดชเจเข้าไปแข้งซ้าย ต่อยขวาครับนี่ มา ขยับขยับหาหลักเหลี่ยมต่อยขวาไปเลย เอายังไง เพชรเดช ขยับขยับ ยับยับ เพชรมณีโดนแข้งซ้ายของเพชรเดชทีตี เพชรเดชตี เอาตีแล้วเอาแล้วอายา โดนเรียวตอนนี้ ขยับเข้าหาเพชรมณี จะได้ลอยไปแข้งขวาซ้ายคืนไอ้เพชรมณี หาหลักฐานตีเพชรเดชเสียบ แข้งซ้าย เพชรมณี เอาหาหลักฐานขวา ขวาตี ตี ที่หนึ่งหมดยกโอ้โห ขอเสียงปรบมือครับเริ่มสนุกแล้ว
พี่คะเก็บฟันยางขนาดอะ ของใครของผมก็ไป เพราะว่า
เย็น เราไปรีบเข้า
สำหรับในช่วงนี้นะครับสำหรับแฟนบอลแฟนมวยนะครับที่ กำลังเดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วตอนนี้ก็เรียนเชิญเลยนะครับจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งกัน นะครับดูมวยมันสนุกวันนี้กัน นะครับศึกมวยรวมใจต้านภัยยาเสพติดกับนะครับทีมงานกตรของสภ.พบพระนะครับวันนี้นะครับนำโดยท่านผู้กำกับสภ.พบพระนะครับท่านประธานนายกกตรนะครับท่านวรพิษชัยนันท์นะฮะวันนี้นะครับ ก็ประกบคู่มวยมาสนุกนะครับตอนนี้อยู่ที่มวยก่อนสนามนะครับ
ยกที่สอง เอาเลย เพชรมณีแข้งซ้ายแข้งขวา ขยับเร็วยกที่สองแล้ว เพชรมณีขยับขยับออกไงเพชรเดช แข้งซ้ายหนึ่งที ขวาคืนเอาแข้งซ้ายเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โดนแข้งซ้ายของเพชรเดช โอ้โห ลูกเตะระดับนี้แล้วสามสองเสียเลยเพชรมณี เพชรเดชแข้งขวาลำตัวเพชรมณีเสียบ ล็อกมาล็อกมา หาทางเล่น เอาแล้วเอาแล้วมา เร็ว เพชรมณีเพชรเดชขยับขยับ หุกขวาเพชรเดช เพชรมณีเดินแข้งซ้าย ขวา ประกาศแค่ เอาแล้วมาเล็กที่สี่หนู เพชรเดชเพชรมณีขยับขยับแทงซ้ายไม่ถึง เพชรมณีซ้ายไม่ถึงเหมือนกันเอา เข้าใกล้เข้าใกล้ ขยับขยับแทงซ้ายโอ้โห ไอ้ยา เจอตรงนี้ เพชรเดช เอายังไงเพชรมณีขยับที เอา ไปสามสองเพชรมณีไป เอายังไงหาทางเยอะกันอยู่หาทางเยอะตีกันไม่ได้กรรมการเนี่ย มา ขยับขยับเพชรมณีข ขยับ เอาอย่างไปเอาอย่างไป แข้งขวาหนึ่งทีเพชรมณีโอ้โห ดอกนี้เอาอย่างไร ซ้ายคืนใช่ เอาเพชรมณี มา มาแลกกันมาแลกกัน ที่สองโอ้โห ขอเสียงปรบมือเลยครับ นี่ มันสนุกอย่างนี้นะครับรุ่นไอเอส เพชรเดชกับเพชรมณี ผ่านไปแล้วสองยก โอ้โห แหลกแข่งแหลกเข่าครับคู่นี้
สำหรับมวยในรายการนะครับคู่ต่อไปนะครับเชิญครับ สิน นายกพันนะครับนิพันธ์ศักดิ์ นะครับ ในน้ำหนัก 35 กิโลกรัมนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เด็กเชียงรายนะครับ เด็กเชียงรายนะครับคู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวเรียบร้อยนะครับวันนี้ ปูดำนะครับปูดำกับเด็กเชียงราย เดี๋ยวเราจะไปการเปิดอีกสักคู่นะครับตรงนี้เราก็จะชกกันไปเรื่อยๆก่อนนะ ระหว่างรอ นะครับอีกหลายๆท่านเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องที่ท้องถิ่นต่างๆนะครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางมานะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนหมัดแฟนมวยที่อยู่ด้านนอกนะครับถ้านะครับมาถึงบริเวณงานแล้วก็เรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งนะครับเพื่อที่จะนะครับเข้ามาชมหมัด แฟนหมัดแฟนมวยนะที่ นะครับสนามมวยชั่วคราวครับโรงเรียนเทศบาลนะครับ
สีเลี้ยงลง ยกที่สาม เพชรเดชกับเพชรมณี
ดูนะครับว่าสองเพชรไทยกับแกร่งของกันนะช่วงนี้
ยกที่สามเอาเลย เทขวาเพชรมณีขยับแล้วขวาไม่ถึง เพชรเดชขยับหันออกไปเพชรซ้ายซ้าย ซ้ายโอ้โห ขวาคืนซ้ายคืนเอา ลงของมาสี่มือ กรรมการได้โอ้โห คู่นี้ขาดกันเลยครับ แข้งซ้ายเพชรเดช ขยับเพชรมณีขวา เอา ไอ้ขวาลงตัว ไอ้ยา มาเฮ้ยโดนมาซ้ายเพชรเดช เอา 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 ขยับ มาเพชรเดช เพชรมณี ลองผ่านมาครั้งเดียวมาตี เพชรเดช ตีคนละทีเอาเพชรมณี อย่าจับเชือกกรรมการบอกว่าอย่าจับเชือก เพชรมณี เปิดแล้วเพชรมณีเดินหน้าขวา ขวาคืนเอา เฮ้ย เอาเอกด้านหน้าลงเข้าไป ขยับขยับแล้วเพชรมณีขวา ขยับมา ไปจะโดน โดนจับ ลูกนี้โดนดักเพชรมณี เอา เร็วเร็ว เตะซ้ายเพชรเดชขยับเพชรมณีขวาหน้า ล็อกคอมาตี เพชรเดชเพชรมณีเพชรเดชเพชรมณีเอา เอา ไอ้ยา เอาแล้ว ตัวใหญ่อยู่ข้างล่าง เพชรมณี สองเม็ด โอ้โห
ขอกันหนึ่งดาวนะครับนี่ขอกันกินมากกว่านี้ครับนี่ภาษามวยก็ว่าขอกันกินมากกว่านี้ครับพี่ถือว่าไงนะ
ครับผม ของกระกินเยอะกว่านี้ เดินไปสองแข้งก่อนหมดยก โอ้โห สุดยอดครับมวย คู่นี้นะครับ
นี่นะครับสำหรับรายการนะครับคู่ที่สองเองนะครับนี่ โอ้โหคนใจถึงมาเจอกันครับ ก็ทำให้เกิดรายการดีๆนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับพระของเรา
ครับตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้กำกับสภ.พบพระนะครับพร้อมกับทีมงานนะครับ คณะกรรมการกกตลของสภ.พบพระนะครับวันนี้ท่านอาทิตย์ชัยรัง นะครับก็มาร่วมเป็นเกียรตินะครับ ถือพยานในค่ำคืนนี้ด้วยครับโดยเฉพาะ นะครับท่านผู้กำกับ นะครับอนุสรณ์ถามข้องนะครับวันนี้ท่านก็นะครับเป็นเกียรตินะครับเป็นประธานในนะครับการจัดงานในครั้งนี้ด้วยนะครับเรียนเชิญนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนคลับทีมมวยที่นะครับกำลังเดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วนะครับ เรียนเชิญนะครับมาสู่รายการช่วงนี้พบกับ นักมวยนะครับคู่ที่สองนะคู่ที่สอง
ยกที่สี่มาเพชรมณี เพชรเดช คุณออกมาเจอเพื่อนนะครับมวยหญิง เตรียมตัวไว้เลย
แค่นี้เนี่ยมันไม่กิน
เอายกที่สี่ เพชรเดชเพชรมณี เพชรตัดเพชรไทยจะเพชรดีกว่าเอา ยกสี่แล้ว เพชรมณีขยับขยับ ขวาไม่ถึง เพชรเดชก็ไม่ถึงแล้ว เร็ว เร็ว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  มา ใครจะเป็นของใครใครจะเป็นของใคร เร็ว ขยับขยับแข้งขวาติดบัง เอายังไงเอายังไง เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้เร็วยกสี่แล้วเข้าไปใกล้แข้งขวาเพชรมณี ขยับขยับทีเพชรเดช ซ้ายเพชรเดชขวาเพชรมณีขวาเอาเร็วเร็ว ไม่ต้องหนีไม่ต้องคอยแล้ว เร็ว ขยับเพชรมณีดูแข้งซ้ายของเพชรเดช ขวาไม่โดนซ้าย ซ้ายเอาไป โอ้โห มากลางเวทีมากลางเวที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขวา ขวากับซ้ายเอาขวาตัวโอ้โห อายา เอ้ มากับแข้งมากับแข้ง เอาเพชรมณี ขยับขยับ เอาอย่างไร ขวา เอาแล้วเฮโลเฮมาสุภา มาแลกกันมาแลกกัน ไปเลยของไทย ขยับเพชรมณี เพชรมณีแข้งขวา โอ้โห เอายังไงเพชรเดชเพชรเดช เพชรมณีขยับขยับ โดนนี้ อยู่ไป เอายังไง เอาเร็ว เพชรมณีซ้ายเพชรเดช เพชรมณี โอ้โห คู่นี้ เปลี่ยนลุกเปลี่ยนกันแล้วเอาเร็ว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 ขวาไปโดนซ้าย เอาซ้ายเอาเร็วเร็วเร็วเพชรมณีซ้าย ขวา เอา เอาได้เรียบบินมา เอา ขยับ โอ้โห มา เป็นที่สี่ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับโอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวครับคู่นี้โอ้โห
สุดยอดครับพี่ของเราเลยครับ ตอนนี้เราแค่ บอกให้เขานะครับไปกว่านะ เอาจะมาทำบ้านนะครับท่านใดที่อยู่บริเวณบันเทิงนะครับเดินไปเข้าน้ำหรือว่า ว่างเว้นนะครับหลังจากจบนะครับเรามีพระนะครับจากโรงเรียนวัดวิทยาคมนะครับรายได้นะครับทั้งหมดนะครับคนละ199 บาทนะครับเพื่อนำไปสมทบทุนนะครับซื้อชุดให้กับโรงเรียนสมาชิกของโรงเรียนวัดวิทยาคมนะครับช่วย ขอความกรุณานะครับช่วย อุดหนุนน้องด้วยนะครับเราเดินไปเดินมานะครับเห็นว่าเป็นอะไรก็ลองเป็นพระนะครับ ช่วยนิดนึงก็ช่วยนิดนึงนะครับนี่เจ้าของสถานที่ใจดีกับเรานะครับให้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้จากนี้นะครับเกิดขึ้นมานะครับเราก็สนับสนุนกลับคืนนะครับสำหรับโครงการวิชาพระครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ องค์ละ199 บาทครับ
อยู่ทางไหนคะอยู่ทางไหนอยู่ตรงทางเข้าพอดีเลย
สายมือครับสายมือครับ
ไปอุดหนุนกันได้นะคะแล้วก็ไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็ใครที่ชมผ่านไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ผ่านแฟนเพจเฟซบุ๊กคนรักบอลยกพระอย่าลืมฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับนักมวยทุกคู่ด้วยค่ะวันที่ผ่านไปแล้ว2คู่นะคะเดี๋ยวจะมาดูคู่ต่อไปด้วยนะคะว่าเป็นยังไงแล้วก็มาร่วมเชียร์กันได้นะคะ
ขออนุญาตนะครับ นักมวยนะครับตั้งแต่คู่นักกีฬา ทอง หรือมวยไทยนะครับ แล้วก็ วังวรีนะครับ เอาละ นะครับรณรงค์ ธนชัย ชัยชนะนะครับฟ้าดาวแล้วก็ ต้อง นะครับให้มาพบกับทีมงาน
ยก ที่ห้ายกสุดท้ายเอาเลย เพชรมณี เพชรเดช แม่ฮ่องสอนกับเชียงราย เพชรมณีฝ่ายน้ำเงิน เพชรเดชฝ่ายแดงเอายกที่ห้ายกสุดท้ายแล้วเป็นจ๋าเอาเลยเร็วแข้งขวาเพชรเสียบเพชรมณีเสียบเสียบ โอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้มาเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห เอาอย่างไรกันเอาอย่างไรกัน โอ้โห หมดยกที่ 5 ยกสุดท้าย ขอเสียงตบมือให้นักมวยทั้งคู่หน่อยครับ แต่อาจจะห้ายก อัปเดตครับ โอ้โห เพชรมณี ทีเด็ดมวยไทยจากเชียงรายนะครับ ชนะคะแนนไปนะครับ